ครับ สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้ การทำบอนไซ การทำไม้แคระ ไม้ดัด ไม้จำลองธรรมชาติ วันนี้มาพูดถึงเรื่องโมกว่ามีโมกชนิดไหนกันบ้าง เท่าที่ผมมีในสวนนะครับ ครับแล้วแล้วเรามาดูกันเลยครับว่ามีชนิดไหนกันบ้าง ถูกผิดอย่างไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยคอมเมนต์มาบอกกันได้ ถ้ามีความผิดพลาดประการใดครับ ครับเริ่มกันเลยครับ ต้นแรกนี้จะเป็นโมกลาครับ โมกลาก็จะดอกก็จะประมาณนี้ครับ ใบก็จะใหญ่เรียว แต่โมกลานี้ก็มีหลายชนิดนะครับ มีแยกออกไปอีก ใบก็จะต่างกันไปเล็กน้อย ก็เช่นต้นข้างบนนี้ก็เป็นโมกลาเช่นกัน ใบก็ต่างกันไปนิดนึงครับ ดอกก็จะต่างกันไปด้วยครับ นี่ครับ เปรียบเทียบ ก็ใกล้เคียงกันครับ แล้วเรามาดูลูกที่เกิดจากโมกลา อาจจะมีการการกลายพันธุ์เล็กน้อย เพราะว่าใบก็จะเล็กลงมานิดหน่อย ตัวนี้เกิดจากเมล็ด โมกลานี้จะออกดอกเพียงปีละครั้ง คือช่วงฤดูร้อน เพราะว่าเตรียมออกฝักใส่ฤดูฝน เมื่อนำมาทำบอนไซก็สวยงามดี แต่ว่าจะไม่ออกดอกตลอด ข้อเสียก็มีอยู่ตรงนี้ครับแล้วเรามาดูโมกหนูลากันบ้างครับ โมกหนูลานี้ใบก็จะเล็ก เล็กกว่าโมกลาลงมาอีก เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูกันเลยครับ นี่คือโมกหนูลา ใบก็จะประมาณนี้ครับ นี่คือโมกลาครับ เปรียบเทียบกันให้ดูชัดๆไปเลยครับ ว่าต่างกันขนาดไหน ก็ต่างกันเยอะอยู่ครับ ใบก็เล็กกว่ากัน โมกหนูลานี้นิยมนำมาสร้างเป็นบอนไซเพราะว่าเขาจะออกดอกตลอดเวลา เวลาริดใบก็จะแตกยอดพร้อมกับดอกออกมาเลยครับ เดี๋ยว มาดูโมก โมกเวียดนามครับโมกแคระเวียดนาม โมกแคระเวียดนาม ก็จะใกล้เคียงกันกันกับ โมกหนูลาแต่ว่าใบจะเรียวเล็กกว่า ก็ออกดอกดีเช่นกันครับแต่ว่ากิ่งจะเปราะกว่าโมกหนูลา นำมาทำบอนไซก็ได้เช่นกันแต่ ราคาก็จะไม่สูงเท่ากับ โมกหนูลาโมกหนูลานี้เมื่อสร้างเสร็จแล้ว ก็มีราคาเป็นแสนได้เมื่ออายุมากๆก็ จะแสดงถึงความสวยงามของต้นลำต้นและมีดอกเต็มต้นสวยงามมากนี่คือโมกเวียดนามโมกแคระเวียดนามครับ มาดูโมกตามรั้วบ้านเราอีกก็แยกกันมาอีก เป็นโมกพวงครับ โมกพวงก็ใกล้เคียงกันกับโมกลาครับแต่ว่าช่อดอกนี้จะดกกว่า พวงจะใหญ่กว่าเมื่อบาน จะบานเต็มต้น นี่คือโมกพวงบ้านเราครับที่เขาทำปลูกกันทำรั้วตามบ้าน เปรียบเทียบกับโมกลาก็ ก็ต่างกันตรงที่ช่อดอก คือโมกลานี้ดอกจะ ไม่ดกเท่าโมกพวง นี่ครับ ใบก็ประมาณนี้ครับ ครับเสร็จสิ้น ว่าด้วยเรื่องโมก เดี๋ยวจบคลิปผมจะมีตัวอย่างบอนไซที่ทำเสร็จแล้ว ที่ทำจากต้นโมกบางต้นก็มีราคาสูง เดี๋ยวลองดูภาพตัวอย่างกันเลยครับ